สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ บ้านทุ่งกระโดนตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชสีมา วันนี้อยู่ฟาร์มครับ บรรยากาศก็ขมุกขมัวนะ ฝนน่าจะมาอีก ด้านหน้าท่านนี้คือเลี้ยงไส้เดือนทั้งหมดเลยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น มูลไส้เดือนนะพร้อมที่จะร่อน วันนี้จะให้ท่านชมเรื่องการนำไส้เดือนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ ออกจากมูล นะ ในกรณีที่ เราร่อนแล้วนะหรือว่า ยังไม่ร่อนนะเราก็สามารถที่จะแยกตัวออกได้ เครื่องร่อนบางเครื่องก็สามารถแยกตัวแยก อะไรอะแยกมูล แยกเศษเดนเลยนะครับ บางเครื่องก็ แยกมูล ส่วนเศษเดนกับตัวก็ลงช่องเดียวกัน ตรงนี้ท่านจะเห็นว่า นะผมได้นำ มูลนะครับ ซึ่งมีตัวไส้เดือนตัวเล็กตัวน้อยนี่ยั่วเยี่ยไปหมดเลย มากองไว้ นะวิธีแยกคัดแยกหลายท่านก็มีอาจจะ ใส่กระมังเอากระนังมาครอบตั้งไว้กลางแจ้ง นะใช้มุ้ง ใช้อะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่วิธีคิดของแต่ละท่านของผมนั้นผมเคยนำเสนอแล้วนะครับ ผมใช้กระดาษ นะกระดาษ กล่องกระดาษ หนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้แหละครับ ประการแรกเราก็นำกระดาษมาวางนะมาวางนี้ก่อน วางเป็นจุดเป็นจุดไว้ก่อน นะ จากนั้นค่อยนำ มูลหรือ ที่มูลยังไม่ละเอียดที่มีไส้เดือนเยอะๆมาเททับลงไป พอเททับแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมง นะอาจจะให้มีแดดส่องเล็กๆก็ได้นะครับนิดๆก็ได้ แต่ถ้าแดดจ้านี้ มูลหรืออะไรนี้จะร้อนแล้วไส้เดือนจะตายหมดเลย อย่างนี้ก็อยู่ในร่มนะครับ แต่ก็มีแสงแดดเข้ามาถึง แน่นอนแหละเขาก็ต้องหลบลงมาอยู่ข้างล่างอ้าวหลบจริงไหม นะครับนะครับ ตอนนี้ก็จะกวาดแล้วครับ กวาดอย่างเร็วเลยนะครับ กวาดอย่างเร็วอาจจะมีตัวเล็กตัวน้อยอยู่บ้างนะครับ กวาดออกไป อาจจะมี ติดออกไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาส่วนมากก็แล้วกันอย่างส่วนเล็กที่มัน ไม่ยอมลงอ่ะ เขาอยากอยู่ข้างบนอ่ะนะใช่ไหมเห็นไหม เนี่ยตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่โดยส่วนมากแล้วจะลงนะครับ เห็นไหมครับเริ่มเห็นกระดาษเลยไหมครับกระดาษ เริ่มเห็นกระดาษแล้ว โดยส่วนมากแล้วจะลง จริงอยู่ไส้เดือน AF เขาจะขึ้นมากินอาหารข้างบนนะแต่ถ้าเจอความร้อนเจอแสงแดดเขาก็ต้องหลบ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ การหลบภัยการหลบเลี่ยงอะไรต่างๆนะ แต่ถ้า ดูแล้วความร้อนไม่มีอะไรต่างเขาก็จะกลับมากินข้างบน บางครั้งเราก็ เนาะใส่ใจบางเรื่องบางใส่ใจบางเรื่องไปใส่ใจทั้งหมดมันก็ยุ่งอีก อันไหนที่มันจะทำให้มันโตอันไหนทำให้ขยายทำไปเถอะครับอย่าไปซีเรียสมากมาย หรือไหนจะง่ายต่อการคัดแยกเราก็ทำไป นะหลักการก็ดีแต่ถ้ามากมันก็วุ่น ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับตอนนี้ เราคงกวาดเท่านี้แหละครับในส่วนนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เห็นไหมครับก็จะมีมูลบ้างมีก้อนคอรอแคแลอย่างเงี้ยนะที่เขากินไม่ได้นะก็ปล่อยเขาไว้ ทีนี้ผมจะเปิดให้ท่านดูว่าเขาอยู่ไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ยัวเยียยัวเยียไปหมดกองที่หนึ่ง กองที่สองก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่ทำเป็นกองเฉยๆ เห็นไหมครับ ต่อไปเอามารวมตรงนี้ทีนี้เราก็ใส่กระมัง กองที่สามอยู่ด้วยกันเหมือนกัน เห็นไหมครับนี่ ไม่ยากเลยนะครับเราไม่ต้องไปตากแดดตากลม เอากระมังมาครอบบางทีเราลืมดูตายหมดก็มี เนี่ยไส้เดือนนี้ผมยังงงมันไส้เดือนอะไรเนี่ยตัวน้อยๆนี่ เห็นไหมครับเนี่ยยัวเยียยัวเยียอยู่นะ เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับที่มันเป็นก้อนๆในท่านว่าตัวอะไรนี่ ท่านผู้รู้ครับท่านผู้รู้เนี่ย ตัวก้อนๆแต่มี AF นะครับ AF ดูง่ายนะ AF มันตัวยาว ความยาวจะได้เลยนี่ AF ผมให้ดู นี่คือ AF นะครับ นี่ African Night Crawler เนี่ยเห็นไหมครับแต่นี้มันจะต่างกันเนี่ยมันก็จะ ป้อมๆอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ขดกันอย่างนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นอันตรายต่อ AF ไม่เป็นหรอกครับนะกินเก่งเหมือนกันแต่ว่ามูลไม่สวย ทีนี้ก็จะเอาไปเลี้ยงเลยทีเนี้ย ก็จะเลี้ยงรวมกันนี่แหละเอากวาดออกมา ดึงออกมาดึงออกมารวมตรงนี้เนาะดึงมารวมตรงนี้ พวกนี้ก็เอาไปไหนล่ะ มันก็เป็นมูลแล้วก็เอาไปผึ่งสักหน่อยแล้วก็ร่อนได้เลยนะครับเป็นมูลแล้วนี่ เป็นมูลแล้วเป็นมูลแล้วนะครับนี่มีอยู่นิดนึง เราก็จะไปเลี้ยงไปเร่งให้เขาโต ตัวไหนจะโตก็โตตัวไหนไม่โตก็ไม่โตเนาะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับไส้เดือนบุญรักฟาร์ม นี่ก็เป็นคลิปหลายๆนานๆจะมีสักคลิปหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้กำลัง งานเยอะแยะมากมาย โควิดก็มาอะไรก็มา ออเดอร์ก็เยอะว่ากันไป ท่านที่สั่งแล้วยังไม่ได้ก็ขออภัยนะครับส่งแน่นอนครับทำงานคนเดียว ไส้เดือนบุญรักฟาร์มครับบุญรักของมิ่งครับ 0818787089 ต้องการเลี้ยงไส้เดือนต้องการอยากได้ดินปลูก และทุกสิ่งทุกอย่างของไส้เดือนโทรได้เลยครับกริ้งกลาง วันศุกร์นี้เจอกันนะครับ ที่ลานจอดรถหน้าศาลากลาง จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ตี 5 ครับ มาตรการเข้มข้นครับ คัดกรองนะ ดูแลกัน โควิดโคราชเราก็ยังมีอยู่นะครับ ทั่วประเทศก็ยังหนักอยู่ ต่างประเทศก็สาหัสสากรรจ์ นั้นเราต้องช่วยกันครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ 0818787089 สวัสดีครับ